สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะกับคำอวยพรนะคะ ไม่ว่าจากลูกศิษย์ทั่วฟ้าเมืองไทยและก็จากทั่วโลกนะคะ รวมทั้งลูกเพจแล้วก็ท่านที่มาติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะกับคำอวยพรในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ และโค้ชแพมนะคะจะวิเคราะห์กราฟในวันอาทิตย์นี้เช่นเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์นะคะที่แล้วเป็นอย่างไรนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วต้องบอกว่ากราฟทองนั้นมีแรง buy มากนะคะ ดูทรงว่าสัปดาห์หน้าจะมีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะ buy ที่ไหนยังไง แต่ว่ามีโซนแนวต้านที่ราคาประมาณ 90 นะคะ ไปดูที่ time frame day ค่ะ time frame day นั้นชัดเจนค่ะ Non Farm พาเหาะขึ้นมายืนเหนือต้านเลยนะคะ ตรงนี้ถือว่าเดิมคือต้านขากลับจะเป็นแนวรับนะคะ แสดงว่าวันพรุ่งนี้ย่อมาตรงโซนนี้ buy ได้นะ ไปดูที่ time frame H4 ค่ะ H4 เรียบร้อยค่ะ H4 เป็นการยืนเหนือต้านนะคะ แล้วก็ดูทรงว่าน่าจะมีโอกาสราคาขึ้นไปอีกไกลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame H1 ไกลไม่ไกลก็ประมาณ 90 นะคะทุกคน แนวต้านต่อไปประมาณ 90 นะคะ โซนนี้เลย 90 91 โซนนี้นะคะ จุดแรกที่จะไปถึงนะคะ ไปดูที่ H4 H4 มีแรงขึ้นนะคะH1 นาน H1 นี้มีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะ วันพรุ่งนี้อาจจะย่อมาโซนนี้แล้วขึ้นต่อนะ จริงๆว่าแพมมองว่าอาจจะย่อไม่มากนะคะ เพราะว่ามันเป็นการ confirm การขึ้นนะ อาจจะย่อมาไม่มากยังไงก็พรุ่งนี้เล่นหน้า buy พรุ่งนี้เทรดไม่ได้ยากเลยนะคะ มีโอกาสชนะมากก็คือฝั่ง buy นะ มีโอกาสชนะมากคือฝั่ง buy ยังไงก็ VIP ก็รอเข้าเทคนิคนะคะ รอตรงเทคนิคก็นะคะ น่าจะเข้าได้เลยนะคะ โอเคพรุ่งนี้เช้านะคะ ดูทรงว่าถ้าน้องทองนะคะ ย่อลงมาแล้วก็ถ้าไม่หลุดแนวรับโซนนี้ก็จะมีโอกาสราคาขึ้นต่อนะคะพรุ่งนี้เทรดหน้า buy ชัดเจนแนวต้านอยู่ที่ราคา 1890 1891 นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ราคา 1867 นะคะ มาแตะเรียบร้อยที่ราคา 1870 ค่ะ Non Farm ก็พาบินขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการเปลี่ยนเทรนเลยนะคะ เปลี่ยนตั้งแต่ H1 ปุ๊บเปลี่ยน H4 แล้วก็เหลือ Day นะคะที่จะต้องเปลี่ยนนะ แต่ตอนนี้ H4 confirm การขึ้นนะคะ เปลี่ยนเทรนแล้วก็เปลี่ยนเทรนใน H4 นะ แต่ว่าประเด็นคือเปลี่ยนเทรนใน Day ยังเดี๋ยวเราไปดูกันใน Day ก็ถือว่านะคะมีการ confirm การขึ้นค่ะ แต่ต้องไปดูว่ายืนเหนือต้าน 90 หรือเปล่า ถ้ายืนเหนือต้าน 90 ได้ก็จะไปต่อนะคะที่ราคา 1900 เนาะแต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้อาจจะมีการย่อลงราคาลงมาเนาะโอเคนะคะ แผนการเทรดวันพรุ่งนี้นี่คือแผนการเทรดกราฟทองค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคม พศ 2566 นะคะโค้ชแพมก็นะขอขอบคุณทุกท่านนะสำหรับวันคำอวยพรนะคะ ทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นนะคะ ทั้งลูกศิษย์ VIP ที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ ก็ได้รับนะคะความรักความปรารถนาดีจากทุกท่านทั่วโลก แล้วก็รวมทั้งนะคะท่านที่ติดตามเพจแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกๆคำอวยพรนะคะโค้ชแพมขอขอบพระคุณจากใจแล้วก็ ขอตั้งใจทำหน้าที่นะคะในการเป็นโค้ชเป็นครูนะคะ สร้างเศรษฐี Forex ทั่วโลกต่อไป แล้วก็ขอให้ทุกท่านตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกฝนนะตั้งใจนะคะเพื่อให้เราทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะการเป็นเทรดเดอร์นะคะโค้ชแพมเห็นลูกศิษย์ประสบความสำเร็จคว้าเงินในอากาศได้ก็ยินดีมาก และก็ที่สำคัญค่ะโค้ชแพมก็นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะ ได้กำไรในตลาดนี้ด้วยความเข้าใจและก็เรียนรู้ฝึกฝน แล้วก็จะทำให้ท่านนะคะมีอาชีพในการเป็นเทรดเดอร์และสามารถหาเงินในอากาศได้ตลอดไปนะคะโค้ชแพมนะคะก็ขอขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรในวันนี้ และก็อยากให้ทุกคนนะคะให้ของขวัญโค้ชแพมโดยวิธีการคือตั้งใจเรียนและก็เอาวิชาที่โค้ชแพมโค้ชธนโรจน์สอนนั้น ไปทำเงินให้ได้ตลอดชีวิตนั่นคือของขวัญที่ดีที่สุด คือความสำเร็จของลูกศิษย์ทั่วโลกขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้ากับผลลัพธ์ที่ดีเลิศที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2566 และตลอดไปขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ